ตัวใหญ่ฮะ พี่หอยทาก บ้านเราอุดมสมบูรณ์มากค่ะ เพราะว่าปลูกผักแบบปลอดสาร หอยทากเขาก็จะมา รุม มาแบบทัวร์ลงทัวร์ลง นะตัวใหญ่ไหมนี่ตัวเนี้ย ตัวนี้ใหญ่มากเลย ดูมือเรา เห็นไหม เนื้อเยอะน่ากินเลยเฮ้ย อานิจจาเขามาพรากจากฉันไป ไม่เหลือเยื่อใยเหลือสิ่งใดให้ใครเฝ้า คอย เปรียบฉันดังว่าว เขาสาวสายป่านขาดพลอย ให้ชีวิตฉันล่องลอย ลอยไปตามกรรม นี่หัวใจ เขาคงไกลจะเป็นยักษ์มาร จึงคิดประหารพลานชีวันด้วยการกระทำ ทอดทิ้งไปได้ หัวใจเขาช่างมืดดำ ไม่คิดว่าความระกำสุดชอกช้ำฉันเป็นคนครอง ร้องจบแล้วติดลิขสิทธิ์ เขา คงเบื่อเราแล้วใช่ไหม จึงคิดเปลี่ยนไป ทิ้งใจฉันให้ กลัดหนอง เป็นธรรมดา ของเก่าใครเล่าจะมอง สิ้นความรักเราเคยคลอง ฉันอยากจะร้องไห้ หนักหนา โอ้น้ำตาหรือจะแก้ ปัญหาใจ ร้องไห้ทำไม ร้องทำไมให้เปลืองน้ำตา จงยิ้มสู่โลก ทิ้งความเศร้าโศกเถิดนา อย่าให้เขามาตราหน้า ว่าขาดเขาเราหมดหน ทาง ไม่รู้ว่าเพลงนี้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะลองอัปโหลดดูนะจ๊ะ ส่วนเธอ นี่สามโทน <laughs> ไปอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น นู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น อาหารเยอะ หรือจะไปนอกบ้านดิ พาไปนอกบ้านดีกว่า นี่แดด แดดมาแล้ว ไปนอกบ้านดีกว่านะ ไป ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจของเธอนั้นมีเจ้าของ ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนและน้ำตานอง ไม่อยากจะเรียกจะร้อง ให้เธอนั้นมาเคียงไกล หัวใจของฉัน ไปละ แค่นี้แหละ ทดสอบเฉยๆ แค่นี้นะ